สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะพี่กบนะครับก็อยู่ในบรรยากาศบริเวณ ที่สวนทุเรียนแปลงเล็กของคุณโรจน์นะครับ ซึ่งนี่คือแปลงที่สองนะฮะเลยเข้าไปข้างในนู้นนะฮะจะเป็นแปลงหลักนะครับ เป็นแปลงใหญ่ที่อายุ7 ปี 8 ปีแล้ว7 ปี แต่ทุเรียนแปลงนี้อยู่ที่ประมาณสัก2 ปีนะประมาณ2 ปีนะครับเพื่อนๆดูบรรยากาศดูสภาพโดยรวมว่าทุเรียน2 ปี เป็นอย่างไรนะฮะฝั่งนี้ก็จะเห็นต้นมะพร้าวน้ำหอมโอ้ยงามมากเลยมะพร้าวน้ำหอม นะคืออย่างนี้ครับทุกท่านครับ ในแปลงนี้สังเกตดูที่เราเคยลงคลิปไว้แล้วครับ เคยลงคลิปไว้ว่าปัญหาก้านไม้กวาดอะไรต่างๆ แล้วเราใช้โดโลไมต์แล้วเราก็เติมในเรื่องของสังกะสี ตอนที่คุณโรจน์ทำให้ได้ทำคลิปให้ดูครั้งที่แล้วครับ ย้อนดูได้นะครับ โดยสภาพแล้วตอนนี้มันงามกว่าเดิมมากนะทุเรียนโตขึ้นกว่าเดิมมากๆเลย แต่สังเกตเห็นว่ายอดไม้กวาดอะไรจะหายหมดเลยเนี่ยดูแปลงนี้เนี่ยต้นนี้นะครับ นะสมบูรณ์มากๆเลยครับ แต่อาจจะมีบ้างในเรื่องของหนอนเรื่องแมลงอันนี้นะเดี๋ยวก็ตรงนั้นก็ค่อยๆตามแก้ไปนะฮะ แต่โดยภาพรวมแล้วที่นี่นะฮะสังเกตดูหญ้าเพื่อนๆครับ ก็ไว้ปกติเลยนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าแรงงานนะฮะหรือเวลาจำกัด เพราะว่าคุณโรจน์ทำ3แปลงนะครับ อันนี้ผมจะพาท่านมาดู แต่ถามว่ามันจะเสียหายไหมในอนาคต อันนี้คงไม่เกิดความเสียหายอะไร เพราะว่าทุเรียนยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร และที่สำคัญก็คือลดต้นทุนประหยัดเวลานะครับ เนี่ยมาดูตรงนี้นะสังเกตดูดินนะครับ นี่ฮะในต้นนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยต้นนี้ต้นมะละกอจำได้ไหมครับ เดี๋ยวผมพา เดี๋ยวขอกล้องเข้ามานิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะ นะครับ ส่วน สภาพของก้านไม้กวาดอะไรต่างๆ ก็หายไปเยอะแล้วครับ ก็ดีขึ้นมากและโตขึ้นเยอะมากเลย เดี๋ยวมาดูทางนี้ต่อครับ โอ้โหนี่ทางนี้โตมากเลยครับเพื่อนๆครับ นะฮะทางนี้ นี่ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ เนี่ยนี่มีบางต้นที่ไม่งาม แต่ว่าเขาปลูกขึ้นแทนนะฮะนี่ต้นนี้ปลูกแทนแล้วนะฮะ ต้นนี้ก็โอเค ส่วนต้นนี้ก็เดี๋ยวก็คงเสียไปนะฮะอาจจะไม่เอา แต่โดยส่วนรวมแล้วเพื่อนๆครับ ส่วนรวมแล้วฮะ โตมากฮะเมื่อในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนประมาณสัก 4-5 เดือนที่ผ่านมา แปลงนี้ เติบโตมากๆเลยนะฮะแต่ว่าอาจจะมีหญ้ามากอะไรต่างๆก็ไม่เป็นไร เพราะยังไม่ได้เอาลูกนะครับ มาดูเพื่อนๆครับ มาดูตรงดิน ที่นี่ดินทรายครับ แต่ว่าการไว้หญ้าแบบนี้นะฮะก็รักษาหน้าดินด้วยนะเพื่อนๆครับ นี่ครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวอีกหลังจากมีการตัดหญ้าหรือ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ